วันหยุดสุดสัปดาห์ครับ วันนี้ครับ แกงฟักใส่เล้ง เล้ง เล้ง ฟักหอมนะครับ ฟักอีสานครับ หอม กลิ่นนี่หอมจริงๆ ครับ ต้มน้ำซุปกระดูกเล้งครับ วันนี้ นี่ครับ ฟักหอมนะครับ ลูกกลมๆ นะครับ เป็นฟักประจำถิ่นของอีสานเขานะครับ นี่ครับ มันจะออกกลิ่นหอมตรงเปลือกนะครับ บ่ว่าสิใส่แกงใส่อ่อมครับ รับรองครับ หอมไปสามบ้านบ่ครับนี่ครับ เป็นพืชประจำอีสานนะครับ แต่ถ้าลูกยาวๆ นั้นไม่หอมนะครับ นี่ครับ ครับ จวดแน่นอนครับ ซดน้ำแกงนี่ โอ้ย หอมห่วยๆ พู้นแหละครับ ฟักหอมนะครับ มีอยู่ที่อีสานตอนล่างนะครับ กาฬสินธุ์แถวนี้นะครับ มหาสารคามนะครับ นิยมปลูกกันนะครับ นี่ครับ เป็นพืชประจำท้องถิ่นของอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ฟักหอมอีสานนะครับ อู้ พี่น้อง หอมอีหลีครับ หอมกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ หอมกว่านี้ก็แก้มเมียแหละครับ จวดคักๆ นะครับ โอ้ย หอมอีหลีครับ แก้มเมียนี่ หอมแท้ๆ ครับ บ่เชื่อไปหอมเบิ่งครับ รับรองหอมแน่นอน นี่ครับ ตุ๋นกระดูกหมูก่อนครับ ซุป ตอนนี้ครับ ใส่เกลือแค่นั้นนะครับ กับคนอร์ซุปสองก้อน ก้อน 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 หุงข้าวเป่าไฟครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ครับ หุงข้าวเหนียวครับ นี่ครับ ลูกสาวส่งมาให้ครับ ลูกเขยนะครับ โอ้ย นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับหยังก็แซ่บ เพิ่นว่าแซ่บคักแซ่บแน่ เพิ่นว่านี่ นี่ครับ ข้าวใหม่ปลามันนะจ๊ะ บ่เว้าหลายฟังความพี่น้อง ได้เวลาจวดแล้วครับ นี่ครับ เราต้มกระดูกเล้งให้เปื่อยๆ ก่อนนะครับ แล้วเราก็แยกมาทำซุปต้มเล้งใส่ฟักหอมครับ หม้อเดือดแล้ว ฟัก นี่ครับ ฟักหอมครับ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอมนะครับ นี่น้ำซุปสุดๆแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ปิดฝาพี่น้องรับรองจวด นี่ครับปรุงรสตามใจชอบนะครับ น้ำปลายายชูขาดบ่ได้ครับใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลายเจ้าบ่ใส่ก็บ่แซบเรื่องของเจ้าครับ รับรองครับจวดคักๆเลยครับนัวอีหลีครับ ยายชู น้ำปลานิดๆนะครับ เสร็จครับใส่ ซีอิ๊วขาวนิดๆเพิ่มความหอมครับ
เรียบร้อย
จัดไปด้วยขึ้นช่ายครับ ต้นหอม ลงไป แล้วมาปรุงรสทีหลังนะครับใส่มะนาวพริกผงทีหลังครับรับรองพี่น้องจวดแน่นอนครับจวดแน่นอนครับเมนูนี้ครับโล่งคอครับโล่งคอ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับคลิปนี้ครับอยู่ดีมีแห้งครับสู้ขู่สู้คนครับกินข้าวแซ่บนอนหลับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สู้คนครับกินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าลืมปัจจัยสี่เด้อพี่น้องเด้อครับ แซ่บบ่แซ่บกับแบ่งกันกินครับอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สู้คนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องครับอีสานบ้านเฮาครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับอยู่ดีมีแห้ง